อืม มันมัน เกมเหี้ยเลย โอ้ยสัตว์เลยกูไม่เล่นคนเดียวซะด้วยนะ โปรดจำไว้ว่า เข้าแล้วระยะมากด้วยผมก็ประกอบด้วยสยองขวัญโปรดเก็บสิ่งนี้ไว้ในใจและคืบหน้าตาม อะไร อะไรให้กูกดอะไร เฮ้ยคือสาวน่ากลัวแท้ เราอยู่ในเกมบอกครับวันนี้มาแปลกๆเพื่อนสวัสดีครับเพื่อน เพื่อนเพื่อนมึงมึงนิ่งไหมเพื่อน แล้วมันโดดไงอะ โดดไม่ได้เหรอ เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมึงไม่ตอบกูเหรอเพื่อน แล้วมันโดดไงอะ กูต้องเดินตามทางน้ำเหรอ อ๋อเดินขึ้นได้เลย มันให้เราเดินไปเรื่อยๆคุณผู้ชม เฮ้ยอะไรอ่ะ บุคคลที่หายไป สิ่งเหี้ยอะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอยู่เพื่อนมาแล้วไปไปด้วยกันไปด้วยกัน <laughs> ไปด้วยกันได้ไหมอ่ะอุ้ยคุยยังไงวะ อุ้ยเฮียกูโคตรคนดีอ่ะให้ผู้หญิงนำอ่ะอุ้ยตกใจกูตกใจเสียงข้อความ เพื่อนอ๋อเพื่อนเพื่อนอ่านอยู่คืออะไรอ่ะ เลสลี่ หายไปขณะลาดตระเวน มาเพื่อนมาเราตามมาแล้วเพื่อน แต่มันเงียบจริงอ่ะมันเงียบเป็นปกติอ่ะโอ้ย คืออะไรครับเนี่ยห้องนี้คือห้องอะไร ฉันต้องหาค้อนหาค้อนทำไมวะ กดกดตัวตัวหีอะไรอ่ะเออ ตกใจ ไปเลยเพื่อนเพื่อนอยู่คนเดียวเพื่อนไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกลเว้ย อ๋อนี่ไงค้อนเจอค้อนละ อีทุบได้ไหมวะทุบแม่งนี่แหละ อ๋อสงสัยเราต้องได้ค้อนครับเราต้องเราต้องไปเปิดประตูครับ มาเพื่อนตามมา กูเนี่ยเชื่อมแงง อืม นี่ฉันมีค้อนอ่ะ แล้วเปิดไง เปิดไง เฮ้ย ไปด้วยไปด้วยไปด้วยอย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกันคนไทยอย่าทิ้งกัน เฮ้ย เฮ้ยไปไหนครับ เฮ้ยอย่าแย่งกันดิ เฮ้ยแต่มันเงียบอ่ะมันเงียบปกติอ่ะ อันนี้คือ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจ โอ้ไม่ เอ่อไบรอันมีพิธีกรรมทาง จิตวิญญาณอะไรเนี่ยอู้อ่านไม่ทันเลยผมต้องการมือ อ่ะ กูอ่านไม่ออก เปิดประตู เปิดเปิดไงอ่ะเปิดไงล่ะ อะไรอะไร ยิงทำไมมึงก้มหน้าก้มหน้าอ๋ออ๋อก้มหน้าคงช่วยได้ เปิดไงอ่ะเปิดไปได้ปะ มันไม่ปุ่มให้เปิดอ่ะเปิดไงอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรเสียงวิทยุ ฮัลโหล อะไรอ่านไม่ออกแล้ว ฮัลโหลอะไรแล้วไม่รู้ เดินกลับเหรอ อ๋อแสดงว่าเราแสดงว่าเราต้องไปอีกทางหรือเปล่าไม่ใช่ ทางบีไม่เรามาทางนี้ แต่ไม่ไปไม่ได้ โอ้เฮ้ย ตกใจ เสียงอะไร โทรศัพท์อีกโทรศัพท์ครับ อะไรอีกจะอะไรกูอีก ขยันจำเอ้ยหยัดแม่ ขยันจำสแกร์เหลือเกินเอ้า อะไร ฉันฉันสูญเสียการติดตามของฉันวัน วันที่ฉันอยู่ที่นี่ความคิดของฉันมีแนวโน้มที่จะเดินไปไกลอะไรและลึก ลงไปในมหาสมุทรในขณะนี้ โอ้พระเจ้า คราวนี้ฉันจมน้ำจมน้ำลงลึกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไม่มีอะไรนอกจากความมืด อย่ามองอย่ามองอย่ามองกลับ อย่ามองกลับอย่ามองกลับ อย่ามอง อีเหี้ย เซลล์สาม อุ้ยเฮ้ย ห้องควบคุม อันนี้เซลล์หนึ่ง เฮ้ย ตกใจดิ ขนลุกชิบหาย ห้องน้ำ เฮ้ย อย่าทิ้งกูคนเดียวไปด้วย ขนลุกเลยเล่นเกมเนี่ย อะไร อะไร อย่าทิ้งกัน คนไทยอย่าทิ้งกัน โอ้มึงไม่ใช่คนไทยนี่หว่า ฉันอยู่ข้างหลังคุณ หลังไหน หลังไหน ไม่มี หลังกูไม่มีที่ว่าง เดินต่อไปครับ เราคงต้องเดินต่อไปครับ เฮ้ย มืดอย่างนี้ กูขึ้นเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คนไทย คนไทยอย่าทิ้งกัน คนไทยอย่าทิ้งกัน เฮ้ย เพื่อนเจอของเหรอ ไปด้วยกันครับ ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน เอาแล้ว เอาแล้ว ขึ้นบันได ไปเลย อย่าเดินตี อย่าเดินตีกันดิ ไปครับ ไปครับ นี้เราไปต่อนะครับ ทางนี้ อ๋อนี่ไม่คัดเอาเหรอ เซลล์สี่ เซลล์สาม เซลล์สี่ ก็ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เจอกูทำเมียเลยเดี๋ยว เซลล์หนึ่ง อ๋อ เปิด เปิดตัวเซลล์หนึ่งเหรอ หรือไง หรืออะไร อ๋อ เปิดไฟเหรอ หรือยังไง บอกกูหน่อย อย่า อย่า ขออยู่กลาง ขออยู่กลาง อย่า อย่า ขออยู่กลาง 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 อย่า อย่า อะไร อันนี้มันห้องน้ำ เปิดไม่ได้ ห้องน้ำเปิดไม่ได้ก็พูดอยู่ มันเปิดไม่ได้ ฉันอยู่ข้างหลังคุณ เสียงอะไร เสียงอะไร อย่านะ อย่า ไม่ อย่าปล่อยกูอยู่ข้างหลัง อย่า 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรงานพิธีกรรมเหรอ เฮ้ยแปลกแปลกแปลก มีทางไปมีทางไปอ้าเขาอยู่กลาง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ย อะไร ยังไงเพื่อนบอกกูด้วยกูก้มหน้าแล้ว บอกกูด้วย อะไรเป็นยังไงมึงอย่ายืนนิ่งมึงอย่ายืนนิ่งมึงออกกูออกนะกูจบคลิปนี้เลย <laughs> คลิปกูเบียวไอ้คลิปกูเลียวเออพูดผิดไปไหน เหี้ยไปไหน อ่ะใครนำครับผู้หญิงนำผู้หญิงนำเลยกูสุภาพบุรุษพอ ไปเลยเพื่อน อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยกูเจอนะ ไปด้วยครับไปด้วย อันนี้คือบันไดบันไดขึ้นไปครับบันไดขึ้นไป อ๋อใครจะขึ้นอะไรทีเนี้ย ขึ้นมาอีหนูขึ้นมา โอ้โหช่องแอร์อย่างงี้กูเจอแน่เลย อุ้ยข้างหลังไปไม่ได้ใช่ไหม ให้พวกที่อยู่ข้างหน้าเจอไปก่อน เราจะอยู่กลางนะครับ <laughs> ขออย่าทิ้งเพื่อนละกัน มึงอย่าตกไปนะตกมึงเดินคนเดียวเลยเนี่ย เดินไปดิอีหนูเดินไป เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ มันจะน่ากลัวสักเท่าไหร่กันเชมเกมเนี้ย ปั๊บมา อันนะปิดไฟด้วยอะไรเอ่ยอ๋อมันโหลดแมปนี่เองอย่ามองข้างหลัง ฮะ ฮะเรื่องอะไร เป็นรอยครับรอยมือ อยู่ตามมาลูก อ๋อเราเข้ามาห้องนี้ได้นะครับอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป อีเหี้ย อะไรอะไรเสียงอะไร คืออะไรหุ่นอะไรเนี่ย กูตบหลับเลย อย่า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 อยู่ด้วยอยู่ด้วย เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ โอ้คงไปอย่างนี้ทางเดียวใช่ไหม เสียงอะไรเสียงรถไฟเหรอ กูบอกเลย ถ้าผมตายนะทุกคนผมปิดเลยอะคลิปเนี่ยผมไม่เล่นเลยอะ อุ้ยอีเหี้ย อีสันดานกูจะตาย อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยมึงอยากจะเต้นดิเกมเต้นไม่เท่าไหร่กูเต้นด้วยเนี่ย ต้องเข้านี่เหรอ อุ้ยทำไมเข้านี้แล้วหัวใจไม่เต้น โอ้ยกูตายแล้วมั้งหัวใจไม่เต้น <laughs> เอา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 อีฮานี่ทิ้งกูดิ อืมเปิดให้อย่างนี้มันมีอะไรแน่นอน โอ้ยเฮียกูกินน้ำลายหลังอึกอ่ะฉันต้องหาค้อนหาอีกแล้วอ่ะ ไอ้เฮียนี่มันค้อนหรือเปล่า สวยเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปเลยเข้าไป เข้าไปสวยดิเข้าตามกูตามเลย อ๋อมันเป็นห้องควบคุมนะครับ ไม่มีทางไปต่อใช่ไหม มีพัดลมนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอีห่านี่กดอะไรเนี่ย ห้องเก็บของ อย่ากดดีมันมา ตู้มันแอบได้ไหมเนี่ยเฮียแอบไม่ได้ ห้องเก็บของเฮ้ย แปลกๆนะมึงเนี่ยโอ้โห โอ้โหไปด้วย ถ้าทุกคนเห็นคลิปถ้าคนเห็นแบบว่า โอ้ยอะไรอะไร นี่กูบอกแล้วให้คนข้างหน้าเขาเจอไปเราอยู่ข้างหลัง เสียงอะไร อุ้ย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 มืด อะไร อะไร อะไรอีก วงมาวู้ หือ เสียงอะไร แต่มายัง อีห่า ประตูนี้จะไม่เปิด ทำไมถึงไม่เปิดละเอ้า ไม่ได้ไม่ได้ แล้วให้มันทำเหี้ยอะไรกุญแจเอาเอาอีห่านี่ไปล่ะ <laughs> ขอโทษนะคนที่มาดูคลิปนี้แล้วเป็นส่วนคนเดียว ขอโทษนะ อะไรยังไม่ยืนเหี้ยอะไร ไม่มึงไม่มีที่ยืนเก็บของกันหรือไงนะอะไรมากงมากอดอากาศเป็นไงล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ มาสิ <laughs> เอามาแล้วเพื่อน <laughs> อีผู้หญิงคงแบบหัวลุกอะไม่ไปไม่นำมาเลยนำเลย เรามีกุญแจเรามีกุญแจ กุญแจเปิดตรงไหนได้บ้างห้องนี้แม่งน่ากลัวว่ะ กุญแจเปิดห้องไหนผมไม่รู้อ่ะ แม่งโดดไม่ได้วิ่งไม่ได้ด้วย คือยังไงมันคือมันจะ มันมา jump scare เราอย่างเงี้ยเหรอ ห้องนี้เหรอเปิดห้องนี้เหรอ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ อีเหี้ยกูขนลุก ลงเหรอ ต้องลงเหรอ เอาดีหนูลงไหม อ่า มึงลง มึง มึงไม่นำอ่ะ เออเอาตามอยู่ <laughs> หันหลังลงด้วย ห้องควบคุม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันไหลเหมือนน้ำ อะไรคือมันไหลเหมือนน้ำ โอ้โห ตั้งนานเพิ่งเห็น กูขึ้นอย่างนี้ได้ไหมกูขึ้นอย่างนี้ได้ไหม เฮ้ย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 เขาอยู่กลางเขาอยู่กลางอย่าแยกสิไปไหนอ่ะ เฮ้ยเหมือนไส้ สัตว์เดินไมเคิลแจ็คสันเลย เอ้าอ๋อฮะ เดินก้มหน้าไม่พร้อมเลย โอ้ย อืมอืมอืมอะไรเพื่อน เพื่อนอย่าอยู่อย่างนี้สิเพื่อน นายหลบแล้วหลบ เอาไปไงอ่ะ เอออ่ะฮะ อ้าว ชิบหายละ อ้าว อ้าว อ้าวแล้วเอาไงต่อ ชิบหายละ ชิบหายละ กูเข้าร่องนี้ก่อน อ๋อ มุมนี้เป็นมุมรอดนะครับ เฮ้ย คลิปนี้คงจบเท่านี้ดีกว่า คุณผู้ชมผมไม่ไหวจริงว่ะ หัวใจจะวาย เฮ้ยได้ไอ้กูกด อะไร เสียงอะไร เฮ้ย โอ้ก็จบแค่นี้แหละคุณผู้ชม ไม่ไหวว่ะกูจะตายเฮียแม่ง โอ้ย ใครชอบคลิปนี้ครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ซับสไครบ์ผมด้วยครับ ไว้ผมจะมาพาเพื่อนมาเล่นอีก กดไลค์จังเลย โอเค ไปเจอกันครับคุณผู้ชม โอ้ย หัวใจจะวาย เฮ้ย ไม่เล่นแล้ว พอแล้ว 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 ไว้เจอกันจ้า ขอบคุณครับที่มาดู